นั่นคือแปวเดือนหาเด้อครับ แปวเดือนห้า อันตรงนั้นนะครับ ตอนนี้น้ำลดลงหลายนะ ตอนนี้ที่ นี่ไง <laughs> แปวเดือนห้าแต่ว่ามื้อนี้มาตอนเช้านะบ่บ่ได้ลงหากุ้งหรอก แต่ว่าลงเอาค่ำเอา แปวเดือนห้า ร่องลึกก็คือฝั่งนั้นนะครับ เลยจากแปวเดือนห้าไปคือร่องน้ำลึกนะครับแต่ว่าบ่ต้องลงก็ได้นะครับ เพราะว่าร่องมันลึกแรงร่องอันนี้ที่น้ำไหลช้าๆนะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำตื้นแหน่นิดนึงนะครับ ตรงที่คนหาปลาอยู่หั้นก็ร่องน้ำตื้นนะครับ ถ้าน้ำลึกก็ลงบ่ได้นะครับ ระวังน้ำมันจะไหลพัดเจ้าของ ลงไปปัง เดี๋ยวเมื่อกัน <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชม